พลังของศรีตรังน้อยใหญ่ ต่างได้มาร่วมแรงร่วมใจ แสดงถึงความยิ่งใหญ่ในแผ่นดินแห่งนี้ ซึ่งมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น กอบกับผู้คนใส่ใจ ดูแลสุขภาพร่างกาย จึงทำให้ลูกหลานชาวตรัง จวบจนกระทั่งผู้สูงวัย มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง แกร่งด้วยพลัง และนี่คือพลังของกีฬา พลังแห่งความศรัทธา นำมาสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องชาวตรัง และสานต่อสู่พลังอันยิ่งใหญ่ ของบรรดาเยาวชนในสังกัดกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยซึ่งนายอภิชิตวิโนไทย นายกเทศมนตรีนครตรัง มีความมุ่งมั่น ที่จะหลอมรวมใจ ให้พี่น้องประชาชนและเยาวชนโดยทั่วไป รู้รักสามัคคี ร่วมสร้างคนดี ด้วยกีฬา
สองมือยังคงควบคู่สองเท้ามุ่งสู่ดวงดาวแต่ต้องเข้าร่วมชิงชัย นักเรียนองค์กรปกครองไกลไกลส่วนท้องถิ่นไหนไหนสวมหัวใจแย่งชิง แต่สำคัญอยู่ที่มิตรภาพมันคงอยู่ตราบนานเท่านานสนามนี้จะจารึกเป็นตำนานให้โลกกล่าวขานพบช้างเผือกที่เมืองตรังเทศบาลนครตรังรวมพลังเข้ามาร่วมแข่งขัน เทศบาลนครตรังรวมพลังทุกคนเข้ามาชิงชัย การแข่งขันกีฬาเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย การแข่งขันกีฬาเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย รอบกันเพื่อปักใต้จะยิ่งใหญ่ชาวตรังร่วมใจช่วยส่งใจไปร่วมเชียร์แพ้ชนะมีแต่ได้ไม่มีเสียร่างกายอ่อน เรียนแลกกับความภูมิใจ สามัคคี สร้างคนดี ด้วยกีฬา สามัคคี สร้างคนดี ด้วยกีฬา การแข่งขันกีฬาเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย การแข่งขันกีฬาเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย รอบคัดเลือกภาคใต้จัดยิ่งใหญ่ชาวตรังรวมใจช่วยส่งใจไปร่วมเชียร์แพ้ชนะมีแต่ได้ไม่มีเสียร่างกายอ่อนเพลียแลกกับความภูมิใจ สามัคคี สร้างคนดี ด้วยกีฬา สามัคคี สร้างคนดี ด้วยกีฬา
ครับขอบคุณให้กับความน่ารักของหนูน้อยตลอดถึงผู้อาวุโสจากชมรมไทยท่านเข้าสู่พิธีเปิดนะครับกับความยิ่งใหญ่ของขบวนนักกีฬาและเจ้าหน้าที่นะครับ
ค่ะโอ้วันนี้มากันเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะขบวนนี้ละลานตามากๆเลยค่ะ
ครับในช่วงนี้เชิญทุกท่านพบกับขบวนอันยิ่งใหญ่นะครับของกองทัพนักกีฬาทั้ง 14 จังหวัดภาคใต้ครับ
คุณแม่เทคเก๊กยังเดินอยู่เลยค่ะ แต่แข็งแรงมากอยู่ในห้องแต่งตัวของชมพู่นะโอ้โห เกียรติยศนะคะขบวนพาเหรดขององค์กรต่างๆค่ะ
ครับนำโดยวงโยธวาทิตของโรงเรียนสภาราชินีตรังครับนำขบวนนักกีฬาเข้าสู่สนามครับพร้อมด้วยป้ายชื่อการแข่งขันและก็ขอรับขบวนเกียรติยศและขบวนพาเหรดขององค์กรต่างๆนะครับ
สวยงามยิ่งใหญ่นะคะตระการตาเลยทีเดียวนะคะโอ้โห นำมาเลยนะคะนักเรียนของโรงเรียนสภา
ที่สร้างชื่อเสียงและเป็นวงดนตรีคุณภา ครับโดยลูกหลานพี่น้องชาวจังหวัดตรังครับ วงโยธวาทิตนะครับที่นำขบวนกีฬาและเจ้าหน้าที่เข้าสู่สนามตาม
ตอนนี้นะคะ พลุเสียงดังกว่าขบวนพาเหรดอีกนะคะ มาแล้ว ผู้ถือป้ายนำมา
ป้ายมีตัวมัสคอตนายสามัคคีครับพยูน้อย2ตัวนะครับนี่ก็คือถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งเมืองตรังคู่กับรถตุ๊กๆนะครับเราชาวตรังภาคภูมิใจกับพยูน้อยนะครับซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งเมืองและในวันนี้ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของการแข่งขันนครตรังเกมนะครับโอกาสนี้เรียนเชิญท่านนายกพิชิตวิโรไทยครับท่านได้เกียรติขึ้นมามอบของประจำปี 2500
มีการมอบของกันนะคะ
และนี่คือคำขวัญของกรมส่งเสริมการปกครองครับคุณชมพู่ครับเด็กเล็กเบิกบานวิชาการก้าวหน้า เยาวชนพัฒนานะครับคำขวัญของกรมส่งเสริมการปกครองนะครับปวงประชาร่วมใจ
มาด้วยความสวยงามเรียงลำดับกันมาเลยนะคะ
ขอบคุณครับชุดสวยๆสาวสวยๆจากสภาราชินีครับ ทุกครั้งที่มีกิจกรรมความยิ่งใหญ่นะครับสถานศึกษาต่างๆก็จะให้เกียรติให้ความร่วมมือนะครับขอบพระคุณท่านผู้ในการอำนาจนะครับจากสภาราชินีและครูบาอาจารย์ที่ให้เกียรติเข้าร่วมการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ผ่านจากป้ายคำขวัญของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น
ชาวประชาใจกว้าง
นะครับหมูย่างรสเลิศ ถิ่นกำเนิดยางพาราครับงาม น้ำตกสวยตระการตานะครับนี่คือเอกลักษณ์และความโดดเด่นที่พวกเราชาวตรังภาคภูมิใจนะครับ
คำขวัญสวยงามและก็ยาวมากๆเลยทีเดียวนะคะ
คุณ
ตามมาด้วยจ๋า
ชมพู่มาเมืองตรังได้รับประทานหมูย่างเลิศรสหรือยัง
จ๋า ยังเลยค่ะมาถึงเมื่อเช้าขอใบเหลียงผักไข่ก่อนเลยหนู ชอบอาหารใต้มากแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ทานหมูย่างเลยนะคะ
ครับแล้วก็ตามมาด้วยขบวนเกียรติยศนะครับธงชาติซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นไทยของพวกเรานะครับ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ศูนย์รวมใจของทุกคนชาวไทยอยู่ในผืนนี้นะครับ
ค่ะ เป็นทหารนายแบบ6ท่านที่เราคัดมาเพื่อถือธงชาติโดยเฉพาะนะคะ
ครับขอบคุณพี่น้องอาสาสมัครรักษาดินแดนนะครับ และก็ธงกีฬานะครับ ตามด้วยธงกีฬา
ธง ค่ะแล้วก็จะมี
และธงสัญลักษณ์ประจำเกมการแข่งขันนะครับธงสันนิบาตนะครับ
ค่ะขบวนธงเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะคะขบวนธงเทศบาลนครตรังและขบวนธงนครตรังเกม
ขอบคุณนะครับทหารหาญจากค่ายพระยารัศดานุประดิษฐ์ทุกนายนะครับพร้อมด้วยอาสาสมัครรักษาดินแดนและพี่น้องอพปร นะครับซึ่งถือว่าเป็นกำลังสำคัญในการที่จะปกป้องดูแลความมั่นคงของประเทศชาติและนี่คือกำลังสำคัญของพวกเราชาวจังหวัดตรัง นะครับวันนี้เห็นพี่น้องทหารหาญเห็นพี่น้องอาสาสมัครรักษาดินแดนเห็นพี่น้องอพปรนะครับอุ่นใจครับโดยเฉพาะท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังวันนี้ท่านให้เกียรติมานั่งชมการ พิธีเปิดนะครับพร้อมด้วยผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดตรังอีกหลายท่านนะครับ
ค่ะและต่อไปนี้นะคะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะร่วมต้อนรับขบวนคณะเจ้าหน้าที่และนักกีฬาจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 50 องค์กรเริ่มขบวนแรกกันเลยค่ะ
เริ่มกันตามตัวอักษรกอไก่เลยนะครับจากเทศบาลเมืองกะทู้จังหวัดภูเก็ตครับ นำโดยท่านนายกชัยอนันต์สุทธิกุลนะครับและท่านธีรพงศ์อัศวการากรปลัดเทศบาลท่านโกเมศพรหมแก้วผู้อำนวยการกองการศึกษานะครับคำขวัญหรือวิสัยทัศน์เทศบาลขุนเขาโอบล้อมเพียบพร้อมวัฒนธรรมพิพิธภัณฑ์เหมืองแร่ขบวนแห่กินผักนี่คือเทศบาลเมืองกะทู้ครับจังหวัดภูเก็ตครับ
ขบวน แรกมาเลยนะคะ
นักกีฬาและเจ้าหน้าที่จำนวน 80 คนด้วยกันนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทางท่านนายกและคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองกะทู้นะครับมาไกลจากฝั่งอันดามันครับ
ค่ะต่อด้วยขบวนที่2กันเลยนะคะเทศบาลเมืองกระบี่จากจังหวัดกระบี่นะคะ นำมาด้วยท่านนายกเกียรติศักดิ์ภูเก้าล้วนนะคะนายกเทศมนตรีเมืองกระบี่ค่ะนายประพันธ์ศรีสุวรรณนะคะปลัดเทศบาลนายสมมิตรตะวันค่ะผู้อำนวยการกองการศึกษานะคะ คำขวัญน่ารักมากกับกระบี่เมืองน่าอยู่ผู้คนน่ารักศูนย์กลางการให้บริการ เป็นประตูสู่การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และประวัติศาสตร์พร้อมก้าวสู่เมืองคุณภาพในปี 2569 นะคะ
ครับนี่คือ แขกพิเศษบุคคลสำคัญและคณะผู้บริหารจากเทศบาลเมืองกระบี่ครับกำลังผ่านท่านประธานนะครับ ในส่วนของเทศบาลเมืองกระบี่นะครับมีผู้เข้าร่วมการแข่งขันทั้งนักกีฬาและเจ้าหน้าที่จำนวน 150 ชีวิตด้วยกันนะครับ
มากันเยอะ
มาต่อกันที่เทศบาล ตำบลกระบี่น้อยจากจังหวัดกระบี่อีกสถานที่หนึ่งครับหน่วยงานสำคัญท่านนายกโชครินทร์ขาวเหลืองนะครับท่านนายกเทศมนตรีเมืองกระบี่น้อยแล้วก็ท่านเอกภพพฤกษ์ชัยนิมิตรนะครับปลัดเทศบาล คุณสุภานนท์เจริญพานิชท่านผู้อำนวยการกองการศึกษาคำขวัญหรือวิสัยทัศน์ของเทศบาลตำบลกระบี่น้อยนะครับแหล่งถ่านหินหินหอยเก่าเขาตระหง่านทานสวยรวยเกาะเพาะปลูกปาล์มงามหาดทรายใต้ทะเลสวยสดมรกตอันดามันสวรรค์เกาะพีพีนี่คือเทศบาลตำบลกระบี่น้อยครับ
มากันน่ารักเชียวนะคะมีผู้เข้าแข่งขัน 30 ท่านด้วยกันนะคะ ต่อเนื่องกันด้วยเทศบาลเมืองกันตรังค่ะจังหวัดตรังนะคะ นำมาด้วยท่านนายกสรนนท์ จิโรจน์มนตรีค่ะนายกเทศมนตรีเมื องกันตัง นายคาถานิจจำรูนค่ะปลัดเทศบาล นายสุภศักดิ์รักเล่งนะคะผู้อำนวยการกองการศึกษาค่ะคำขวัญหรือวิสัยทัศน์ของเทศบาลนะคะกันตังเมืองประวัติศาสตร์บ้านพระยา รักษดาแหล่งกำเนิดยางพาราเด่นสง่าควรตำหนักจันทร์สุดทางรถไฟอันดามันที่กันตังระลึกความหลังที่วัดตรังกภูมิ
ครับท่านผู้เกียรติครับ เราชาวตรังภาคภูมิใจและก็เราชาวภาคใต้ก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจร่วมกันทั้ง 14 จังหวัดณวันนี้วันสำคัญที่เราจะปลุกปั้นนักกีฬาเยาวชนตัวน้อยๆจะเข้าสู่ทีมชาติไทยไปสู่กีฬาที่เกรียงไกรไปทั่วโลกก็เกิดจากสนามเหล่านี้นะครับเราถือโอกาสต่อไปต้อนรับเทศบาลนครเกาะสมุยจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ นำโดยท่านรวงเนตรใจกว้างครับนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุยคุณวีรวัฒน์งานสำเร็จท่านปลัดเทศบาลและคุณอานนท์แข็งแรงท่านผู้ในการกองการศึกษา คำขวัญประจำเทศบาลนครเกาะสมุยครับปะการังงามน้ำทะเลใสหาดทรายขาวมะพร้าวเยอะนี่
เยอะจริงๆนะคะแล้วก็กะละแมอร่อยมากที่เกาะสมุยไปทีไรต้องซื้อกลับมาตลอดเลยนะคะ
ครับ ครับ
ต่อด้วยเทศบาลตำบลเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงค่ะ นำมาโดยนายสมบูรณ์เหล่าทองนะคะนายกเทศมนตรีตำบลเขาชัยสนนางอุไรวรรณด้วงทองค่ะปลัดเทศบาลและนางอุไรวรรณด้วงทองรักษาราชการแทนนะคะผู้อำนวยการกองการศึกษาค่ะคำขวัญประจำเทศบาลนะคะ ทุกชุมชนได้รับการพัฒนาอย่างทั่วถึงและตอบสนองความต้องการของประชาชนให้อยู่ดีมีสุขภายใต้เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ครับเทศบาลตำบลเขาชัยสนนะครับโดยท่านนายกสมบูรณ์เหล่าทองที่นี่ยังมีตลาดน้ำนะฮะตลาดน้ำเทศบาลเขาชัยสนก็เป็นที่สนใจของหลายๆท่านนะครับต่อไปครับท่านผู้เกียรติครับเทศบาลเมืองเขารูปช้างจากจังหวัดสงขลาครับนำโดยท่านนายกประสงค์บริรักษ์นายกเทศมนตรีเมืองเขารูปช้างและท่านสรัญยูมุขวันนะครับปลัดเทศบาลท่านวนิดาศรีสงฆ์ผู้บริการ